สวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นครีมที่ใส่น้ำสลัดผักอะไรพวกนี้ของแบบบ้านเราเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นมะนาว แล้วก็สูตรเนี้ยเป็นของคนสเปนพ่อเขาเป็นคนทำมาให้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าพ่อเขาทำแบบไหน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันค่ะ Crema de limón ที่นี่มันชื่อแบบนี้นะ มันก็จะมีตัวเนี้ย มีไข่ 3 ฟอง มีน้ำตาล มีน้ำมะนาว แล้วก็ไอ้ butter แล้วก็ไอ้เปลือกมะนาว ก็เดี๋ยวจะให้พ่อแฟนเขาทำให้ดู เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น professional เรื่องเค้ก นี่ อันเดรส ไป
Ponemos los huevos.
Sí.
3 huevos.
Tres huevos. ไข่นะ ไข่ 3 ลูก
Echamos el azúcar.
เอาให้ดูหน้าพ่อเขาด้วย <laughs> มองไม่ค่อยเห็น
Batimos.
Batimos. Sal.
Echamos una poquita sal.
<laughs> ¿Y por qué? คนที่นี่เขาจะเคยชินอะเนาะ เวลาจะทำกับข้าว
Bien.
หรือว่าทำเค้กเนี่ย ก็จะต้องใส่เกลือลงไปด้วยทุกครั้ง
Echamos
แล้วก็ใส่ไอ้เปลือกมะนาว
la ralladura de limón.
El limón.
Zumo de limón.
Y la mantequilla.
อันสุดท้ายก็จะเป็นเนย
Y batemos todo.
กลิ่นหอมมะนาวมาก สีสวย มันจะคล้ายๆกับครีมเอาไปทาพวกใส่ผสมกับหลายๆอย่างเนาะกินอร่อยอยู่นะอันนี้ ชอบมากเลยอะ แล้วก็จะคนคนมันไปแบบเนี้ยให้มันละลาย
Y ponemos todo al baño María.
ก็จะเป็นหม้ออีกอันนึงที่เราใส่น้ำแล้วก็ต้มให้มันร้อนด้วยความร้อนอะไฟสูง Y fuego bajo.
Primero alto y después bajamos.
เหมือนนึ่งมันอะทำให้มันร้อนๆอยู่อย่างเงี้ย
Revolvemos.
¿Y cuánto tiempo?
Hasta que se vuelva espesa y se derrita la mantequilla toda.
เขาบอกว่าจนกว่ามันจะแห้งหน่อยๆแล้วก็ไอ้ butter มันเข้ากันกับเป็นเนื้อครีมอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> พ่อเขาเนี่ยเป็นคนทำเค้กทุกอาทิตย์ให้กินอะ <laughs> ตอนนี้เนื้อครีมมันเริ่มข้นละ ก็จะคนมันไปแบบนี้เรื่อยๆ ไฟแรงบ้าง ไฟอ่อนบ้าง
Ya tenemos nuestra crema de limón lista.
ตอนนี้เนื้อมันเนียนสวยมากเลยอะ ใช้ได้แล้วนะ เขาบอกว่าใกล้เสร็จแล้ว ข้นสีสวยมากเลยอ่ะ ชอบ เขาเอาใส่ขวดไปไว้ให้กิน <laughs> จะให้ดูว่าอันเนี้ย <laughs> พ่อเขาทำอ่ะ พ่อแฟนทำหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นพวกแยมอ่ะ เนี่ย แยมมะเดื่อนะ มันชื่อ Mermelada de higos แล้วก็อันเนี้ย ไอ้เกาลัก เยอะมาก แล้วก็แอปเปิลที่เห็นอยู่นั่นถึงนู่นเลยนะ แล้วก็มีอันนี้อีกนะ อยู่นี่อีก อันนี้ก็เหมือนกัน แอปเปิลแล้วก็คัสไอลูกเกาลักแอปเปิลแล้วก็อันนี้ก็แอปเปิลเยอะมาก พ่อก็ชอบทำอะเนาะ ว่างๆเขาก็ทำของเขาเรื่อยเปื่อย